วันนี้ซีอยากทำคลิป 10 tips ที่น่าสนใจของ iOS 26 ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งซื้อ iPhone 17 ไปนะคะ ลองดูทิปส์เหล่านี้คงจะน่าได้ใช้ประโยชน์กันหมดเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่อง Ceemeagain ด้วยนะคะ ทิปแรกเลย โหลดไฟล์เสียง MP3 ตั้งเป็นลิงโทนได้แล้วค่ะ เย้ iPhone เนี่ย คือถ้าอยากได้เสียงลิงโทนใหม่ ปกติต้องเข้าไปซื้อที่ iTunes Store ซึ่งเด็กสมัยเนี้ยยังมีคนเข้าไปซื้อใน iTunes Store ไหม <laughs> สงสัยมากนะคะ ใน iOS 26 เนี่ย Apple ก็เลยเริ่ม unlock มากขึ้นในการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ใช้ไฟล์เสียง MP3 ตั้งเป็นริงโทนสักที โอ้พระเจ้าจอร์จวิธีก็ง่ายมาก ๆ ค่ะ ให้คุณโหลดไฟล์เสียง MP3 เปิดไปที่แอปไฟล์ กดเปิดไฟล์เสียง กดปุ่ม Share มุมล่างขวาแล้วก็กดเลื่อนหา Use as ringtone แค่นี้เลยค่ะ เหมือนเวลาเราเซต wallpaper เลยค่ะ แต่ไฟล์เสียงนะคะก็ต้อง 30 วิเท่านั้นเกินไม่ได้ เดี๋ยวซีตั้งริงโทนใหม่ให้ดู ทีมงานลองโทรเข้ามาที่เบอร์หน่อยนะคะ จะได้เจิม
But there's something in the air. I wanna dance under the moon.
ฟังเสียงริงโทนไปเรื่อยๆ ทิปที่ 2 เป็นฟีเจอร์ใหม่ค่ะ ที่ซีอยากเล่นมาตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยก็คือ Screen Calling ที่ iPhone เขาจะช่วยกรองเบอร์แปลก ก่อนคิดจะรับเบอร์ค่ะ แต่ซีหาวิธีเปิดได้แล้วนะคะตอนนี้ เราจำเป็นต้องเปลี่ยน region หรือภูมิภาคบน iPhone จากไทยเป็นสหรัฐก่อนนะคะ แล้วเปิด Apple Intelligence ด้วย ไปที่นี่แหละค่ะ การตั้งค่าแอปนะคะ Phone นะคะ เลื่อนหาเมนู Screen Unknown Caller เลือกเป็น Ask Reason for Calling ค่ะ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จ มีคนโทรเข้ามาเป็นเบอร์ที่แบบอย่างใครเอ่ยฉันไม่รู้จักไม่เคยโทร ระบบจะทำการรับสายให้ก่อนค่ะ แล้วสอบถามข้อมูลคือไปซักประวัติมาให้ค่ะทุกคน แน่นอนว่าระบบจะถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ screen call เห็นไหมคะ นี่ Hi, you record your name and reason for calling. I will see if this person is available. โอเค เขาบอกแล้วว่า ฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้อะเดี๋ยวฉันก็ค่อยรับสาย Hello.
Hello.
Okay.
This is a test of screen calling.
Okay, not bad, not bad. Like it, thank you. เธอฉันมี call center เป็นของตัวเอง 3 ค่ะ เกี่ยวข้องกับแอปโทรศัพท์ เราใช้กันทุกวัน ปกติแล้วถ้าเบอร์โทรเข้า แล้วเราไม่รับก็มากดดูก็จะเห็นว่าคนโทรเข้า แต่ยังไม่ว่างตอนนี้ เราก็มักจะลืมโทรกลับค่ะ บน iOS 26 ค่ะ คุณตั้งแจ้งเตือนให้โทรกลับสายที่เราไม่ได้รับและยังไม่ได้คุยกันได้ค่ะ วิธีก็ง่ายค่ะ ไปที่แอปโทรศัพท์ เลือกเบอร์ที่อยากจะแจ้งเตือนเลยค่ะ เลื่อนเบอร์ไปทางซ้าย กดไอคอนนาฬิกา แล้วเราจะเลือกได้ว่าจะให้ช่วยเตือนโทรกลับในอีก1ชั่วโมงคืนนี้พรุ่งนี้เลือกเวลาเองได้เลยค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะ จะได้ไม่พลาดสายที่โทรเข้ามาค่ะ ทิปที่ 4 จ้า เป็นเรื่องการเปลี่ยนสีไอคอนแอป ปีที่แล้วจำได้ป่ะ iOS 18 เขาเริ่มให้เราเปลี่ยนสีไอคอนได้แล้วนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าพอสีมันถมไปแบบนี้เนี่ยมีสมาธิมากขึ้นมากเลยครับ แต่บางคนก็บอกว่าหาแอปไม่เจอเลยค่ะ ปีนี้ iOS 26 เริ่มมีลูกเล่นใหม่คือการเพิ่มปุ่มเปลี่ยนสีไอคอนนะคะ ตามสีเครื่องสีเคสได้เนียนๆเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ บนโทรศัพท์มือถือ iPhone 17 Pro สี Deep Blue ของสีนะคะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปที่หน้าจอ Home ค่ะ กดค้าง กด Edit มุมซ้ายบน Customize ค่ะ Tinted แล้วกดเมนูแรก เห็นไหมคะ ทุกสีไอคอนก็จะเปลี่ยนไปตามเครื่องเรียบร้อยเลยค่ะ อีกปุ่มหนึ่งข้างๆกันนะคะ กดปุ๊บค่ะทุกคน ไอคอนจะเปลี่ยนตามสีเคส เมนูนี้เขาจะทำงานร่วมกับเคสแท้ของ Apple เท่านั้นนะคะทุกคน ซีใส่เคส Tech Woven สีม่วง กดปุ่มนี้ปั๊บ ให้โลกเป็นสีม่วงทันที ไม่ได้มีประโยชน์แต่แค่เก๋ 5 ค่ะ ทิปส์นี้เป็นทิปส์ใหม่ที่มีเฉพาะประเทศไทยด้วยนะคะทุกคนเว้ย นั่นก็คือตัวเลือกคีย์บอร์ดภาษาไทยใหม่ 24 ปุ่มค่ะปุ่มน้อยลงดีหรือเปล่า ปกติแล้วคนไทยชินกับคีย์ไทย 2 ตัวเลือกคือ 4 แถวกับ 5 แถวจะมีแค่ 2 นี้ใช่ไหม แต่การมาของ 24 ปุ่มจะทำให้การพิมพ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทุกคน เพราะเราเนี่ยพิมพ์ไปเรื่อยๆ แบบไม่ต้องกด Shift อีกต่อไป ระบบจะ Auto Correct ให้อัตโนมัติ เดาคำให้ค่ะ กดยังไงอะเหมือนแบบคีย์บอร์ดญี่ปุ่นเลยอะ โอ้พอได้พอได้ เฮ้ย อ๋อเหรอ อุ๊ยดีอะเธอเข้าใจแล้วมันใช่อย่างนี้นี่เองเห็นไหมเป็นคนฉลาด <laughs> เวลาใช้คีย์บอร์ดรุ่นเก่ามาเยอะอะเรารู้สึกว่ามันต้องยกแคร่นึกออกว่าเราต้องมีการกด shift หรือว่าแบบกดค้างไว้เปล่าไม่ต้องเธอเราพิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลยอะแบบเขาจะไปคาดเดาตัวอักษรเอง จากที่ซีลองพิมพ์นะคะ ไม่คุ้นเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเหมือนตาต้องเหล่ดูตัวอักษรตลอดเวลาแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอะบางทีมันก็เดาคำถูก แต่บางทีก็เดาคำผิด ใครที่ใช้แล้วมารายงานใต้คอมเมนต์วิดีโอนะคะว่าแบบทำยังไงให้มันคล่องนะคะ ตอนนี้ยังไม่คล่องเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปนั่งลองใช้แล้วหา tips ก่อนนะคะ ทิปส์ที่ 6 ค่ะ อันนี้ซีขอเอาใจสายกล้องเวลาที่ใช้ iOS 26 เขามีฟีเจอร์ Lens Cleaning Hint ค่ะ ช่วยเตือนให้แบบ เฮ้ยเช็ดเลนส์ก่อนถ่ายรูป เลนส์มัวมากนะคะ เดี๋ยวมาหาว่ากล้อง iPhone ไม่ดี วิธีเปิดไปที่การตั้งค่าค่ะทุกคนค่ะ ไปที่แอปกล้องค่ะ แล้วกดเปิดเมนู Lens Cleaning Hint แค่นี้ค่ะ เปิดกล้องแล้วเลนส์ซกมก เราจะได้รู้ตัวก่อนถ่ายแบบเช็ดนิดนึงนะคะ แต่ Android เขามีมานานแล้วนะคะพี่ Apple ทิปที่ 7 นะคะ เลือกแคปหน้าจอเป็น HDR ได้แล้วค่ะ ข้อดีไฟล์นี้ก็คือสดใส สว่างเก็บรายละเอียดได้เหมือนตาเห็นในจอ ได้ไฟล์ HEIF ขนาดเล็ก แต่ข้อเสียไฟล์นี้ก็คือเอาไปใช้งานได้ยากกว่าค่ะ ถ้าเราส่งภาพให้เครื่องคนอื่นที่หน้าจอไม่รองรับ HDR แล้วเปิดดูภาพมันจะมีความแบบ ดูแล้วเทาๆอ่ะ <laughs> ลากลง Google Doc โดยตรงก็ไม่ได้ ปกติค่าโรงงานก็เลยตั้งเป็น SDR ได้ไฟล์เป็น PNG ไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ใครอยากเซตให้แคปจอเป็น HDR ไปตั้งค่าค้นหา Screen Capture แล้วเลือก HDR ไปเลยค่ะ ทิปที่ 8 แล้วค่ะ ฟังทันหรือเปล่าเอ่ย เราสามารถใช้ใบหน้าเราควบคุมหน้าจอ iPhone ได้ คุณคงเคยเห็นใน TikTok บ้างแล้วล่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราใช้กล้ามเนื้อถูกจุดหรือเปล่านะคะแบลบแบลบแบลบวิธีเปิดให้คุณไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่ accessibility ค่ะทุกคน head tracking ค่ะ แล้วให้คุณเลือกไปที่ action ค่ะทุกคน โอเคนะ อยากให้ส่วนไหนของใบหน้าคุมหน้าจอ มีหลายตัวเลือกมากนะคะ ให้เราเลือกได้เลยว่าจะให้ทำ action อะไร ทิปนี้จะเลื่อนมาที่ scroll feature ก็คือยักคิ้วแล้ว scroll down กดออกไปเปิด head tracking ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลองบนแอป TikTok แล้วยกคิ้วดูนะคะ ไหนเป็นไง เฮ้ย ลื่นมากอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่ได้คิ้วเดียวไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคิ้วเดียวเลื่อนได้ด้วยเหรอ ความสุขเล็กๆในหนึ่งวันของคนเนิร์ดๆค่ะ ไม่รู้มีประโยชน์ไหม แต่ว่ามันทำให้เราหัวเราะได้ถือว่าจบค่ะ ทิปที่ 9 เหมาะกับคนที่อัพ iOS 26 แล้วแบบไม่ชอบความโปร่งใสของ Liquid Glass เท่าไหร่ คุณไปตั้งค่าได้ค่ะ ไปตั้งค่าที่ Accessibility เหมือนเดิม แล้วไปที่ Display นะคะ แล้วไปที่ Text Size เลื่อนหา Increase Contrast นี้เลยค่ะนี่พอเปิดแล้วเมนูจะทึบใช้งานง่ายขึ้น ใครไม่ชอบ Liquid Glass เปิดใช้ได้เลยค่ะทิปสุดท้ายแล้วทุกคนนะคะ ก่อนจากกันไปอยากจะบอกว่าทิปซีฉ่ำมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้เราอยากจะย้อนกลับต้องกดปุ่มมุมซ้ายบนของจอ หรือเลื่อนจากขอบจอด้านซ้ายนะคะ แต่ตอนนี้บน iOS 26 คุณสามารถสไลด์หน้าจอตรงไหนก็ได้ค่ะ เพื่อย้อนกลับได้เป็นการเพิ่มความสะดวกในการใช้งานมือเดียว ไม่ต้องเอื้อมนิ้วอีกต่อไปค่ะ อันนี้ดีค่ะ นี่ก็เป็นทิปเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นจาก iOS 26 ที่ได้ใช้แล้วนะคะ จะใช้ iPhone ยิ่งคุ้มขึ้นมาก แล้วก็ใครที่ชอบทิปดีๆ เก๋ๆใครที่มีทิปอะไรที่ซิไม่ได้บอกใน 10 ข้อนี้อยากจะมาแบบขิงกันก็ช่างประไรพิมพ์กันเข้ามาได้เลยใต้คอมเมนต์วิดีโอค่ะ แต่ยังไงซีขอฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Ceemeagain ด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่ๆของซีทำมาแล้วจะได้ดูสดๆร้อนๆก่อนใครเลยค่ะ ซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ